สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำบ้านมือสองกันนะคะบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้นอยู่ในหมู่บ้านสินวงการเด่นห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ800เมตรการเดินทางก็สะดวกสบายทั้งถนนพุทธมนทนถนนราชพึกถนนเพชรเกษมและใกล้รถไฟฟ้าสถานีหลักสอง บ้านหลังนี้หน้าบ้านหันทางทิศเหนือค่ะพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน250ตารางเมตรพื้นชั้นล่างเป็นห้องโถงปูพื้นด้วยหินอ่อนห้องครัวเป็นเคาน์เตอร์งานปูนแข็งแรงดีและครัวเป็นแบบเปิดสามารถทำอาหารและดูแลบุตรหลานได้ในเวลาเดียวกันบันไดและพื้นชั้นบนปูไม้ปาเก้สวยงาม ประกอบไปด้วยสี่ห้องนอนคุณฟังไม่ผิดหรอกนะคะเรามีให้คุณถึงสี่ห้องนอนและทุกห้องมีขนาดกว้างมากสามารถวางเตียงขนาด6ฟุตและเฟอร์นิเจอร์ได้สบายๆเลยละคะ่ะและอย่างที่บอกนะคะบ้านหลังนี้มีสมชั้นและมีห้องน้ำสามห้องเรียกว่ามีทุกชั้นเลยนะคะมาถึงจุดเด่นของบ้านหลังนี้กันบ้างนะคะเนื่องจากบ้านหลังนี้ เป็นบ้านมือสองที่มีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วทำให้คุณสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยพอนอกจากจะมีห้องครัวแล้วด้านหลังก็มีพื้นที่ซักล้างและตากผ้าส่วนด้านหน้าก็เป็นห้องพักหรือห้องอเนกประสงค์และที่สําคัญนะคะบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ทั้งหมดสองคันบริเวณใกล้เคียงมีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้างสรรพสินค้า โรงเรียนมหาวิทยาลายัยโรงพยาบาลและตลาดเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับการรับชมบ้านหลังนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองต่อเติมพร้อมอยู่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์0928897992คุณท็อปยินดีให้คำปรึกษานะคะ